ในนิยามของคำว่าครูในความคิดของครูนั้น คือผู้ให้ด้านสติปัญญา ให้หลักการนะคะกับลูกศิษย์ของเราด้วยความเสมอภาค ให้เขาให้ใช้ความคิดความรู้ที่เรามอบให้ไปใช้ในการดำรงชีพ มีชีวิตอยู่ในสังคมเป็นคนดีคนเก่ง เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมประเทศชาติต่อไป ส่วนในความคิดของครูที่ว่าครูทำไมถึงเลือกอาชีพครูเพราะครูเกิดมา อยู่ในแวดวงของ คุณครูคุณตาล้วนแล้วแต่เป็นครูทำให้ความเป็นครูนี้ซึมซับอยู่ในสายเลือด ได้รับการถ่ายทอด ครูเลยมีความคิดใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูตั้งแต่นั้นมาค่ะ
คุณครูกาญจนาโพธิขำ เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของคุณพ่อเสริม คุณแม่วันนี ปุยติ สมรสกับคุณครูสุดสาคร โพธิขำ มีบุตร2คน ได้แก่ 1. นายสกลธกิจ โพธิขำ นักเทคนิคการแพทย์ ชำนาญการ โรงพยาบาลสุรินทร์ 2. นายสุทธิการโพธิขำ จบการศึกษาสาขาวิชาเครื่องกล สาขางานเทคนิคยานยนต์ชั้นสูง ปัจจุบันประกอบอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการ สุทธิการคาแคร์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย อำนวยกิจราชวิทยาคาร ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จบจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์สำเร็จประโยคครูพิเศษมัธยม จากการศึกษาด้วยตนเองระดับปริญญาตรีวิชาเอกภาษาอังกฤษจากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์และระดับปริญญาโทสาขาการศึกษาพิเศษจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาคุณครูกาญจนาโพธิขำเริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครูหนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านห้วยปอ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ และมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการโดยลำดับได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์2ที่โรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญที่โรงเรียนบ้านบ่อดินอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์และปัจจุบันก่อนเกษียณอายุราชการได้ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญที่โรงเรียนอนุบาลประโคนชัยอำนวยกิจราชวิทยาคารอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์รวมอายุราชการได้ 43 ปีตลอดระยะเวลาที่คุณครูกาญจนาโพธิขำได้ปฏิบัติราชการนั้นได้สร้างสรรค์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในวงการศึกษาและได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาดังนี้ปี 2539 รางวัลครูผู้สอนดีเด่นจังหวัดบุรีรัมย์ปี 2549 รางวัลบุคลากรรางวัลเกียรติยศ Teacher Award ปี 2554 รางวัลครูสอนดีและรับทุนครูสอนดีจังหวัดบุรีรัมย์จากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน สสค.ปี 2555 รางวัลผู้ทำประโยชน์ทางการศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค.รางวัลผู้มีผลการเรียนดีเด่นเฉลี่ย 4.00 และรางวัลผลการสอบวิทยานิพนธ์ระดับดีเยี่ยมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รางวัลนวัตกรรมระดับดีมากจากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ปี 2556 รางวัลคุรุสดุดีจากคุรุสภารางวัลศิษย์เก่าดีเด่นและรางวัลครูผู้สอนดีเด่นจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและได้รับการบันทึกภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนร่วมเผยแพร่ออกอากาศโดยช่อง 9 อสมท โมเดิร์นไนน์ปี 2557 รางวัลครูผู้สอนประถมศึกษาดีเด่นจากคุรุสภาปี 2558 รางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและรางวัลทรงคุณค่าสพท. โอเปกอวอร์ดระดับชาติรางวัลเหรียญเงินด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยปี 2559 รางวัลผลงานทางวิชาการและผลงานปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประเทศรางวัลเหรียญเงินด้านสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนร่วมประถมศึกษาและรางวัลทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาสกสค.ปี 2560 ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญสาขาการศึกษาพิเศษปี 2562 รางวัลพระพฤหัสบดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค ปี 2563 รางวัลนวัตกรรมครู จากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 และได้นำเสนอผลงานทางวิชาการระดับชาติ OTEPC Symposium ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กคศ.คุณครูกาญจนาโพธิขำได้ประกอบคุณงามความดี ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จึงได้รับพระราชทานเหรียญราชการจักรพรรดิมาลา และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทยไว้เป็นเกียรติสืบไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย